ฝันเป็นจริง น้องปุณณ์ลูกชายนุสบาสอบติดแพทย์อีกที่ มหาวิทยาลัยชื่อดังจากสหรัฐ การที่เห็นลูกประสบความสำเร็จในชีวิต หน้าที่การงานนั้นคือสิ่งที่พ่อแม่ล้วนภูมิใจ เช่นเดียวกับครอบครัวของนุสบา ปุณณกันต์ กับบีพุทธิพงษ์ปุณณกันต์ ที่เรียกได้ว่าทั้งคู่เลี้ยงลูกได้ดีมากๆ อย่างล่าสุด ลูกชายคนโตน้องปุณณ์ ปุณณกันต์ ที่มีความฝันอันแน่วแน่แล้วว่าอยากจะเป็นหมอ เดินตามรอยคุณปู่จนประสบความสำเร็จ สอบติดแพทยศาสตร์ รามาธิบดี และเป็นที่น่ายินดีมากขึ้นไปอีก เมื่อล่าสุด คุณแม่นุสบาได้โพสต์ประกาศข่าวดีผ่านทาง ไอจี ว่า วันนี้ได้รับจดหมายวนไปอีกฉบับ ที่ได้ตอบรับน้องปุณเข้ามหาวิทยาลัยที่โดดเด่นทางด้านการแพทย์อีกแห่งจากสหรัฐอเมริกาค่ะ ถือโอกาสนี้ให้กำลังใจและยินดีกับน้องๆ คุณแม่ๆทุกคนในช่วงประกาศผลสอบนี้นะคะ เรียกได้ว่าทั้งหล่อทั้งเก่งจริงๆเลยค่ะ และวันนี้ทางทีมงานก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้น้องปุณเรียนจบ และประสบความสำเร็จตามที่หวังนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ